อ่าฮะ อย่างที่เห็นเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ปกติตอนนี้ผมควรอยู่ที่หอพักครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ พูดไว้ซะดิบดีโอ้โหเดี๋ยวผมจะอยู่หอนี่ประมาณสักโอ้โหเป็นปีเลยนะทุกคนน่าก็ได้เห็นมุมนี้เลยเป็นปีเลยทุกคน กี่คลิปฮะนับได้เลยอะซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่หอแล้วครับ ผมกลับมาที่บ้านแล้วครับ มุมเดิมแต่อาจจะอัปเกรดนิดนึงซื้อโต๊ะมาแล้วตอนนี้ แล้วคลิปนี้มาทำอะไรล่ะครับฮะคลิปนี้นี่ต้องบอกเลยว่าแทบจะเป็นคลิปซ่า คลิปซ่าเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาแต่งเพลงเลยครับ เราจะมาแต่งเพลงให้กับโควิดนะครับ เพราะว่าด้วยความที่โควิดช่วงนี้มันระบาดหนักก็อย่างที่เห็นกันโอ้โหข่าวแบบว่าคนแบบว่าติดกันเยอะมากนะครับ เสียชีวิตกันเยอะมากก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องเรียนออนไลน์ทั้งเทอม และผมก็เลยออกจากหอมา นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่ได้อยู่หออีกต่อไป แต่ก็ถ้ามองในแง่ดีผมก็ได้กลับมาอยู่ในห้องเดิม แล้วผมก็แบบว่ามีอิสระในการอัดคลิปมากขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีของมัน คอนเทนต์คลิปนี้ เรามาแต่งเพลงให้กับโควิดกันอีกรอบหนึ่ง ขอมอบเพลงนี้กับโควิดนะครับ ซึ่งเหมือนเดิม เรามาแต่งกันสดๆ ไม่ได้มีการเตรียมกัน แต่งสด อาจจะขยี้อยู่ฮะลักขยี้โควิดฮะลักขยี้โควิดฮะลัก โอเค เอาวางนี่กะแล้ววางดีกาเลยวะ เอาวางดีกว่า คือถ้าจะมาแต่งเพลงใหม่ใช้กีตาร์มันก็ธรรมดาไปครับ เพราะว่าผมก็เคยเล่นกีตาร์ไปเมื่อคลิปก่อนแล้ว ก็สามารถย้อนไปดูได้เพราะผมเคยแต่งเพลงไว้แล้วและในครั้งนี้แต่ถ้าผมมาเล่นกีตาร์อีกมันก็เดิมมันก็ซ้ำวันนี้เราเป็นแรปเปอร์ดีกว่า <laughs> แรปเปอร์ ดิสโควิดอะเรามาหา beat กันดีกว่าทุกคน ผมชอบแนวแบบว่าแนว trap นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแรปแบบ trap Producer Level นะครับ ซึ่ง Producer Level เนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับนั่นมาเริ่มจากการหา beat เลยครับ อันนี้ดีไหม โอ้ยเบาเบาเบาถ้าถามว่ามันพอได้ไหม ได้นะมันพอได้แต่ผมเอ้ยขอเอาแบบสุดกว่านี้ อุ้ยมันจี๊ดไปมันจี๊ดหูไปมัน เฮ้ยพอได้นะเฮ้ยนี่ได้นะเอานี่ละกันนี่ละกัน โย อ๋อ โควิด ทำไมกูไม่ได้เรียน จนกูอิด
เจ้ากูอิด
ไอ้โควิดกูจะขยี้ไม่ให้แหลก มึงไม่ต้องแปลกมึงไม่ต้องแปลกใจ มึงเป็นอะไร มาแค่ตอนนี้ กูจะเอามึงไปขยี้ ไม่ได้เรียน ในมช.เรียนออนไลน์ ได้แค่รอ มีแต่คนที่มันจะท้อเพราะว่าได้เรียนออนไซต์ กูมึงเป็นอะไร ทำไมต้องมา ช่วยกู เยียวยา ทำไมไม่ช่วยเยียวยาเดี๋ยวกูจะมาเอา ยาบ้า กัญชา ซากาลาแม่ เดี๋ยวเอายารักษาซีโนแวคเอามา ขยี้ให้แหลกโย โย โควิดโควิดโควิด เจ็ดโควิด มันกี่ปีแล้ว2 ปีไม่พัฒนา จริงๆมันก็พัฒนาแหละ แต่ไอที่ไม่พัฒนาก็คือ รัฐบาล โย มาเยียวยา ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยปล่อยคนลำบาก ยาก โควิด มันไม่ได้ผิดอันที่ผิดมันเกี่ยวกับคนมากกว่า ควาย ระวังทุกคนระวัง ใส่แมส ทุกวัน ใส่หน้า ควาย น่าจะรู้ว่าคืออะไร ควายตัวนั้นมีตัวเดียว ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียว โย โย อ่ะอ่ะอ่ะ สกูสกู โยโยโย สแกสแกสกอร์สกอร์โอ้ใช้ได้ว่ะจะได้นะแต่รู้สึกว่ามันจะสั้นไปนะครับถ้าเกิดว่าคือไอคลิปที่แล้วที่ผมแต่งเพลงให้กับโควิดมันยาวกว่านี้คือนั้นคือร้องแบบโอ้โห5 นาทีมั้งโคตรยาวนะครับอีกสัก บีทหนึ่งแล้วกันผมจะมาแรปให้ทุกคนฟังนะครับก็อย่างที่เห็นไปโอ้โหมันจะสั้นไปอะคลิปนี้มันจะสั้นไปอะ เดี๋ยวอุ้ยดีดีอันนี้แหละนี่แหละอันนี้แหละอันนี้จะเป็นบีทต่อไปนะครับทุกคน โย เออ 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 โอ้ โควิดเอามาดิ โควิดโควิด โควิดเอามาดิ เอาบุบสเก็ตเพื่อนให้กับสเก็ตเพื่อนให้กับ เชียงใหม่ กูอยู่เชียงใหม่แต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ใช้เวลานานเป็นชั่วโมง ไม่ได้เดินไป กูนั่งรถไป แล้วมึงเรียน onsite เมื่อไหร่สิงหาไม่ได้ onsite ต้องเรียนออนไลน์ ไม่เรียน onsite เพื่อนหลายคนจากต่างจังหวัดออนไลน์ กูเป็นอะไร ไม่ใช่โควิด หลายคนติดโควิด จากหลายแหล่ง แมลง ไม่แรงแมลงไม่เป็นไร กู เดินเดินแถวห่างระวังใส่แมสให้ดี ระวังโควิด เดี๋ยวนี้มันทั่วประเทศ 13 จังหวัด ระวังเป็นหวัดให้กักตัว เดี๋ยวโดนยำหนัว โดนไข้ขัว ขายขัวไม่ได้ขายโดนกักตัว เขาบอกว่า ให้ล็อกดาวน์ มึงเป็นไรเปล่า ไอ้ตู้ ตู้ตู้ตู้ ตู้ยังควาย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยรัฐบาลอย่างควาย เยียวยาไม่มี ไม่มีไม่มีเลยผู้เสียหายประชาชน เฮ้ยมันดีวะมันดีนะโอเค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 เราพอก่อนดีกว่าพอประมาณนะครับไม่งั้นมันจะนานมันจะเพลินไงคือได้ผมร้องได้ทั้งวันเลยครับแบบบีทนี่ก็โคตรชอบแต่เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าคือเหมือนว่างเนาะกูนี่มันก็เหมือนว่างเนาะโอเคไม่ว่าคลิปนี้เราสละ มีเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ไอ้โควิดกูจะขยี้ไม่ให้แหลก มึงไม่ต้องแปลกมึงไม่ต้องแปลกใจ มึงเป็นอะไร มาแพ้ตอนนี้ กูจะเอามึงไปขยี้